การแข่งขันด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ในกลุ่มประเทศอาเซียนตอนนี้แข่งขันกันอย่างดุเดือดค่ะ ตลาดรถยนต์ขนาดใหญ่นะคะที่ตอนนี้ต้องถูกจับตามองก็คือประเทศอินโดนีเซีย ตอนนี้อินโดนีเซียพยายามที่จะเป็นฐานการผลิตรถยนต์อันดับต้นๆของโลก แล้วก็จะชิงฐานการผลิตรถยนต์ไปจากประเทศไทย อินโดนีเซียมีศักยภาพขนาดไหน ใช้กลยุทธ์อะไรในการแย่งชิงฐานการผลิตในครั้งนี้ ติดตามได้จากคุณพีรวัตร อัธนาคค่ะ
ผมเพิ่งลงมาจากรถยนต์ low cost green car ของอินโดนีเซียคันนี้ครับ อินโดนีเซียนั้นต้องการจะผลิตรถ low cost green car ขึ้นมาเพื่อตีตลาดกับรถ eco car ของไทยแบบฝั่งนี้นะครับ ถามว่าอินโดนีเซียนั้นเขามีกลยุทธ์หรือว่ามีกุศโลบายอะไรที่จะแข่งขันหรือแย่งฐานการผลิตรถยนต์กับไทย ซึ่งปัจจุบันไทยครองแชมป์อันดับที่ เก้า ของโลก วันนี้เรามาหาคำตอบพร้อมกันครับ ดูในเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ดูจากภายนอกรถยนต์ทั้งสองคันนี้จากทั้งสองประเทศ คือฝั่งนี้จากไทย Eco Car และฝั่งนี้จากอินโด Low Cost Green Car ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นักถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปดูสมรรถนะของรถยนต์ทั้งสองคัน เริ่มจากฝั่งอินโดก่อนก็ได้ครับ Low Cost Green Car คันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราไปดูเครื่องยนต์แล้วมีทั้งเครื่องยนต์แบบเบนซินแล้วก็ดีเซล โดยเครื่องยนต์เบนซินนั้นจะมีขนาดไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ส่วนดีเซลจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ การปล่อยไอเสียอยู่ที่ระดับยูโรทู และอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานจะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือฝั่งของอินโดนีเซียนะครับ มาดูกันต่อครับ ไม่ฝั่งไทยกันบ้าง ฝั่งของไทยนี้ครับ อีโคคาร์ เครื่องยนต์มีทั้งเบนซินและดีเซลเช่นเดียวกัน โดยขนาดของเครื่องยนต์เบนซินจะไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ขนาดของเครื่องยนต์ดีเซลครับจะไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี การปล่อยไอเสียจะอยู่ที่ระดับยูโรโฟร์ อัตราการสิ้นเปลืองพลังงานตัวเลขอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่คือในฝั่งของไทย ฟังจากข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติม คุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่าก็ไม่ได้แตกต่างมากสักเท่าไหร่ แล้วอะไรคือตัวแปรที่สำคัญครับ ราคาขายไงครับ อินโดนีเซียตั้งราคาขายสำหรับ low cost green car นี้มีราคาถูกกว่าไทยอย่างชัดเจนครับ เลยกลายเป็นแต้มต่อ ตั้งราคาขายเอาไว้ต่อคันจะอยู่ที่ไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น บาทสำหรับ low cost green car นะครับ ส่วนฝั่งของไทยตัวเลขราคาเห็นอยู่ด้านหน้าครับ มีราคาตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่น บาท จนถึง หกแสน บาทต่อคัน และราคาขายนี้เองก็ส่งผลต่อยอดขายด้วยนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเราไปดูข้อมูลที่น่าสนใจจากสมาพันธ์อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอาเซียน ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ตัวเลขรถยนต์ที่อินโดนีเซียขายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมแล้วมีมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน คันแบบนี้ครับ ส่วนไทยในปีเดียวกันตัวเลขมากกว่าอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนคัน ตัวเลขมากกว่าอินโดนีเซียอย่างชัดเจนในปีนี้นะครับ ถัดมาหนึ่งปีครับ ตัวเลขการขายรถยนต์ของอินโดก็ปรับตัวเพิ่มมากขึ้น ขยับมาอยู่เป็นตัวเลขกว่าหนึ่งล้านสองแสนคัน ส่วนไทยสวนทางกันครับ ลดน้อยถอยลงไป ตัวเลขขยับลงไปอยู่ที่ประมาณกว่าหนึ่งล้านสามแสนคันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปีนี้ทางอินโดนีเซียนั้นตั้งเป้าไว้ครับ ว่าต้องการจะขายรถยนต์ให้ได้รวมทั้งสิ้น ประมาณหนึ่งล้านสามแสนคัน ใกล้เคียงกับตัวเลขที่ไทยขายได้ในปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ สาเหตุที่ทำให้อินโดนีเซียกล้าตั้งราคาขายที่ต่ำกว่าไทย ก็มาจากหลักๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ต้นทุนครับ อินโดต้นทุนค่อนข้างจะต่ำกว่าไทยสำหรับการผลิตรถยนต์นะครับ นอกจากนี้ก็ตั้งสเปคที่ต่ำกว่าไทยด้วย และที่สำคัญก็คือค่าแรงครับ ค่าแรงของอินโดนีเซียนั้นถูกกว่าไทยอย่างชัดเจนเกือบเกือบสามเท่าครับ ถ้าหากว่าเรามาดูตัวเลข จะพบว่าค่าแรงในอินโดเฉลี่ยแล้วหนึ่งวันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท ส่วนของไทยครับ ค่าแรงต่อวันทราบกันดีครับ ตัวเลขแน่นอนตอนนี้ก็อยู่ที่สามร้อยบาท อินโดถูกกว่าเราถึงสามเท่าเลยนะครับ นอกจากนี้เมื่อดูจากภาพใหญ่มากยิ่งขึ้น รัฐบาลของอินโดนีเซียเองก็มีมาตรการต้องการจะดึงดูดนักลงทุนต่างประเทศ ให้เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ในอินโดมากยิ่งขึ้น ก็เลยมีการงัดมาตรการด้านภาษีออกมาเป็นแรงจูงใจสำคัญครับ โดยอินโดนีเซียนั้นยกเว้นภาษีสรรพสามิตสำหรับรถประหยัดพลังงานสำหรับรถยนต์ทั่วไปล่ะครับ จัดเก็บยังไง ภาษีสรรพสามิตของอินโดนีเซียนั้นจัดเก็บสำหรับรถยนต์ทั่วไปอยู่ที่ตัวเลขประมาณร้อยละสี่สิบ มาดูฝั่งของไทยครับ ในฝั่งของไทยนั้น ภาษีสรรพสามิตรถประหยัดพลังงานจัดเก็บที่อัตราร้อยละสิบเจ็ด ส่วนรถยนต์ทั่วไปจัดเก็บภาษีสรรพสามิตอยู่ที่ร้อยละสิบเรื่อยไปถึงร้อยละห้าสิบขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องยนต์ นี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ และสิ่งเหล่านี้เองเลยทำให้หลายๆคนกังวลกันว่า ประเทศไทยจะต้องเสียฐานการผลิตรถยนต์ให้กับอินโดนีเซียจริงหรือไม่ แต่ว่าทางการไทยไม่นิ่งนอนใจนะครับ เดินหน้าพัฒนาโครงการ Eco Car เฟส สอง ต่อยอดจากเฟส หนึ่ง ซึ่งในโครงการเฟส สอง นี้คุณภาพมากขึ้น ศักยภาพมากขึ้น และต้องการจะเจาะกลุ่มตลาดพรีเมียมครับ